เรื่องในยมโลกนี่ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปอยู่ แต่เป็นความรู้ที่เราต้องศึกษา เป็นความรู้เรื่องราวความจริงของชีวิต ที่เราจะได้ไปถ่ายทอด ให้กับลูกหลานญาติมิตรฟัง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาควรรู้เอาไว้ ตอนนี้เขาไม่เชื่อ เขาไม่ใช้ไม่เป็นไร ให้เป็นความรู้ติดไว้ก่อน แล้วเรื่องราวภาพเหล่านี้กว่าจะออกมาไม่ใช่ง่ายนะ ยากมากๆเลย กว่าจะไปฝันในฝันอย่างนี้มาได้นะไม่ใช่ง่ายๆ ต้องเรียนรู้ขั้นตอนของเขาเอาไว้ อ่ะคราวนี้เรามาดูขั้นตอน สักวันหนึ่งเราจะต้องนอนอยู่บนเตียงคนป่วย เพราะฉะนั้นต้องคิดเรื่องบุญอย่างเดียว ต้องอยู่กับบุญกุศลกับพระรัตนตรัย อย่าไปอยู่กับสิ่งอื่น อย่าเหมือนชายคนนี้นี่ นี่ใจเนี่ยไม่หมองไม่ใส ตายแล้วกายละเอียดถอดกายมาอยู่ตรงนี้ ตายแล้วก็ออกมาวนเวียนอยู่บนพื้นมนุษย์ ไปเยี่ยมเยียนคนโน้นคนนี้เราเห็นเขาได้ยินเขา แต่เขาไม่เห็นไม่ได้ยินเรา พอครบเจ็ดวันให้โอกาสในการระลึกนึกถึงบุญ นึกไม่ออก เพราะว่าใจมันฟุ้งเนี่ยไม่เคยทำ ไปเที่ยวที่ไหนเยี่ยมเยียนไหนก็จะต้องกลับมาที่เดิมที่ตัวตาย ตายโรงพยาบาลหรือที่บ้าน หรือที่ตรงไหน กลับมาที่เดิม พอครบเจ็ดวัน หรืออยู่ในช่วงเจ็ดวัน นี่มาแล้ว ผิวดำทีเดียว กุมภัณฑ์มาแล้ว ยักษ์ถึงมีหน้าที่ ที่จะนำพามนุษย์ที่ใจไม่หมองไม่ใสมาก ไปสู่ปรโลก เห็นไหมตรีทูตนี่เขาเป็นหัวหน้า เขาจะมีโซ่ทองคำนั่นเนี่ย มันใหญ่เลยเรียกโซ่ แต่จริงๆสร้อยแต่เป็นสร้อยทองคำนะ เขาจะหยักรังสีแดง ผิวเขาจะดำผมหยิก หน้ากล้อตาโต ขมึงทึง อาวุธนี่แม้ดูจะโบราณนะ แต่อานุภาพมากเลยนี่ ยิ่งกว่าอาวุธในปัจจุบันอีก นี่ก็ขีปนาวุธเลยเนี่ย เห็นโบราณอย่างนี้นะ แล้วเขาก็ คล้องมือเลยเนี่ย นี่ก็ ถือว่าชายคนนี้ไม่ค่อยมีพิษสงเท่าไหร่ก็เลยมาแค่สาม ถ้าหากว่าผู้ตายมียศถาบรรดาศักดิ์มากเขาก็จะเพิ่มปริมาณจากสามเป็นห้าเป็นเจ็ดเป็นเก้าเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะ มีอาวุธหลากหลาย ข่มขวัญให้นักโทษกลัว แล้วก็ทะลุมิติไปสู่อีกภพหนึ่ง เปลี่ยนมิติเลย ฟึดจากมนุษยโลกสู่ยมโลก ทั้งคอทั้งข้อมือมีโซ่ล่ามมาหมด นี่ยังดีนะเดินธรรมดา ส่วนใหญ่จะลากกันเลยแหละ ถ้าดิ้นรนก็โดนอัด นี่เพื่อให้สุภาพก็เลยให้เดินมา แล้วก็ ไปเจอหมู่เดียวกันเลย หมู่ที่มาพร้อมกัน เราคงจำได้ว่ากำแพงนี้เป็นอะไรได้ตั้งหลายอย่าง เป็นเหล็กเป็นทองแดงเป็นหินเป็นอะไรสารพัดหมดเลย น่าสะพรึงกลัว ประตูยมโลกเนี่ยมีอยู่หลายประตูนะ นี่ประตูเล็กที่สุด จริงๆแล้วประตูใหญ่กว่านี้ก็มีแต่เดี๋ยวคนก็เล็กลงไปเรื่อยๆก็ไม่เห็น แล้วข้างบนเชิงเทินก็มีไฟแล้วก็มี นี่เจ้าหน้าที่ก็ยืนถืออาวุธอยู่ข้างบนเนี่ยเรียงรายอยู่บนกำแพง เห็นแล้วน่าสะพรึงกลัว แต่ละกลุ่ม มาหลากหลายเลย นี่เป็นแสนเป็นล้านทีเดียวแหละมาจากทุกสารทิศเลย ทุกสารทิศ ที่เขียนให้มันเหมือนเหมือนกันมันจะได้ง่าย แต่จริงๆไม่เหมือนกันหรอก ลากมั่งจูงมั่งเหยียบกันมั่ง หนีมั่งวิ่งหลุดมาเอาวิ่งไล่จับกลับกันไปก็มีหลากหลายสารพัดหมด แล้วก็มารวมกันอยู่ลานหน้าโรงวินิจฉัย อาคารที่มีเยอะนะ ครบทุกเขตที่อยู่บนโลกมนุษย์ ตามเขตทั่วโลก ถ้าชาติฝรั่งเหมือนฝรั่งจีนเหมือนจีนไทยเหมือนไทย ชาติไหนก็เหมือนชาตินั้น ไม่ได้เป็นอย่างนี้ไปตลอดหมดทุกศาลาทุกท้องพระโรง มันจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ท้องถิ่น นี่แล้วก็ไปได้ยืนอะไรเงี้ยนั่งกันมั่ง นอนโดนเหยียบอกมั่งโดนลากโดนอะไรดิ้นวิ่งหลุดวิ่งจับกันไม่ได้เป็นระเบียบอย่างนี้นะอันนี้เพื่อความสะดวกแล้วไม่ได้โล่งๆอย่างนี้หรอกนะแออัดหมดเลยแออัด จะได้พอนึกถึงภาพออกเป็นลางๆเพื่อเวลาไปจะได้ นี่ดูอ่ะศึกษามาแล้ว
ครับ
อย่างนี้สบายมาก หลบฉากกันค่อยๆหลบมา หลบไม่ได้ตรงนี้ จ๋องๆหมดเลย นี่ ไอ้ที่ขาวๆก็คือตอนนี้เปลื้องผ้าแล้วนะเนี่ยขาวๆเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็พาไป นี่เป็นประติมากรรมยมโลกเป็นอาวุธทั้งนั้นเลย มีทุกชนิดเลือกเอาไอ้ครั้งนี้เลื่อยได้ครั้งนี้เฉือนฟัน นี่ใช้ทุบกระบองหนามนี่ดาบ นี่คล้ายๆ เอ็ม สิบหก เนาะนี่สามง่าม นี่เงา นี่ประติมากรรมเรียงรายข้าง บันไดทางขึ้นไปด้วยเนี่ยแค่เห็นประติมากรรมก็อือ มันไม่ใช่ขนลุกเลยเขาเรียกขนร่วงเลย หมดอารมณ์อยู่บนตัว ร่วงไปเลย ทึมทึมด้วยร้อนด้วย โทนก็จะออกมาแดงดำอย่างนี้แหละ ดูแล้ว ไม่ควรเสี่ยง ทำบาปอกุศลธรรมเลย แล้วก็นี่ผู้ประกาศเรียกชื่อ ยืนอยู่คล้ายๆโพเดียมเนี่ย ตัวใหญ่ แล้วก็มีทหารอยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ถือหอก เจ้าหน้าที่ที่เรียกเนี่ยเสียงก็ห้าวกังวานดัง สั่นหัวใจทีเดียวแหละ เขตนั้นเขตนี้หรือนั้นนี่เรียกชื่ออะไรต่างๆเขารู้จักหมดมันมีบัญชีอยู่เรียกได้ นี่เจ้าหน้าที่สองข้างเลย ซีกนี้ก็เรียกซีกนี้ให้เข้าตรงกลางแล้วก็เข้าไป ผู้ที่ไปยมโลกสยองทั้งนั้นเปลือยกายหมด ก็เดินกันขึ้นไป เดินเข้าห้องโถง ห้องพิจารณา สองข้างทางก็จะมีเจ้าหน้าที่เขา ในเรียงรายป้องกันไม่ให้หลบหนี ก็มีลากถูลู่ถูกังตบตีกันอยู่ในช่วงนี้ โธ่ใครมันอยากจะเข้าไปโลกวินิจฉัย ในนี้ทั้งทึมทั้งอึดอัดทั้งร้อนแต่ก็ยังพอมีแสงที่เห็น แสงไฟนี่ยังคล้ายในเมืองมนุษย์ แล้วก็จะยืนเรียงนี่ข่มขวัญกันไปหมดเลย แล้วก็ เรียกคนหนึ่งเข้าไปข้างใน ไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าพญายมราช ตรงนี้แหละน่าสะพรึงกลัวมาก ใครมาอยู่ตรงนี้นี่ จะมีฐานะเท่ากันคือเป็นนักโทษ อยู่ในโลกมนุษย์จะมี อำนาจวาสนาพวกพ้องบริวารแค่ไหนก็ตามเป็นเศรษฐีระดับโลกแต่ถ้าทำบาปอกุศลแล้วมาอยู่ตรงนี้ถอดหมด เท่ากันเลยเป็นนักโทษจะกลัวหมดเลย ผู้นำมาก็จะอยู่ตรงแถวของเจ้าหน้าที่สองข้างทางน่ากลัว และนี่ก็พญายมราช ก็คือกุมภัณฑ์ยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกา ดวงตาจะแดงนะ มองแล้วเห็นลูกในตาก็กลัวแล้ว
เออ
ไม่กล้าสบตาแล้ว เสียงก็ห้าวกังวานลึกน่ากลัว แต่ว่าเครื่องประดับไม่มีสร้อยหัวกะโหลก แล้วก็ไม่มีเขาควายเขาสัตว์บนศีรษะ จะมีเครื่องประดับแบบ ชาวสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา แต่นี่เป็นเครื่องประดับที่ลำลองที่มาทำหน้าที่อย่างนี้ พอมาตรงนี้นี่ไม่ได้มาโชว์ แต่ว่าเอามาทำหน้าที่ พญายมราชก็จะซักถามประวัติต่างๆ อ้าวเจ้าชื่ออะไร นามสกุลอะไร เจ้ามาทำไม ไม่รู้ รู้ไหมนี่เจ้ามาทำไมรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ เออ วอร์มตอบไปก่อน นี่เจ้าอยู่ที่ไหนนี่ก็รายงานเลย อยู่บ้านเลขที่นู่นที่นี่ตำบลนู่นเลยบอกหมดเลย
ครับ
ร้องห่มร้องไห้ไปด้วยนะ แล้วจ๋องเศร้าสูบซีดเลย นี่ผู้ช่วยพญายม นี่สุวรรณเลขา ก็จะมีสมุดหนังสัตว์เปิดขึ้น เปิดเหมือนเปิดใบลาน มีภาพของการทำความชั่ว อันนี้เป็นผนังหินนะ เก้าอี้หิน โต๊ะหิน ข้างหลังก็เป็นเจ้าหน้าที่ ผิวดำ หยักล่างสีแดง ผู้กุมภัณฑ์ทั้งนั้นแหละ นี่ส่วนเลขาดูบัญชีทองคำ ดูกรรมดี เปิดพลิกขึ้นไปทางด้านบนมีภาพเกิดขึ้น เสียงเสริงมีหมดเลย อยู่ในนี้ ภาพที่จะปรากฏในบัญชีเนี่ยมันจะลอยออกมานะ มันไม่ได้เป็นจอ แต่มันจะลอยออกมานิดนึง ลอยอยู่กลางอากาศ จะมีภาพต่อๆไป และภาพนั้นก็มาปรากฏข้างหน้า นี่ลอยออกมาอยู่กลางอากาศ ห่างจากผนังมานิดหน่อย นี่ก็จะเห็นอย่างนี้แหละ จอยักษ์เลย นี่เจ้าจำได้ไหม นี่พญายมพูดไปซักไป ถ้าไม่ได้นั่งนิ่งๆ มือไม้ตั้งแต่ชี้โน่นชี้นี่อะไร ชี้หน้ามันคุยมัน พอภาพแห่งความดีเสียงท่านจะนุ่มนวล นี่จะมีภาพเหล่านี้เกิดขึ้น พอ นักโทษบอกใช่ครับผมเคยมาตรงนี้แหละ อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้พอพูดปั๊บใจมันปลื้ม กายที่เปลือยอยู่ก็มีเสื้อผ้านุ่งเพราะใจเกิดปิติ นี่มีผ้านุ่งผ้าสีขาว พร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปสู่สุคติ นี่ภาพนี้จะชัดเจนแจ่มใสล่าเริงทีเดียวแหละ นี่สุวรรณเลขา กำลังดูบัญชีกรรมชั่วของอีกรายหนึ่ง มือเพลิงไปจุดเผาบ้านเผาเมืองเลย ในภาพนี้ลอยออกมา ภาพมาปรากฏอยู่ ข้างหน้าพญายมราชฟ้องด้วยภาพ ตอนเป็นมนุษย์เจ้าทำอย่างนี้ใช่ไหมปฏิเสธไม่ได้ เห็นตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ตกใจเลย เฉาหนักเข้าไปอีก พอเห็นภาพนี้เข้า พญายมราชก็จะมีวิธีถามอะไรต่างๆที่ ทำให้เราระลึกนึกถึงบุญแต่มักจะตอบกันไม่ได้จะพรั่งพรึง จะถ้าเห็นอย่างนี้แล้วก็ นึกได้ไหมว่าเคยทำบุญอะไรเนี่ย หัวใจกำลังจะวายมันนึกไม่ค่อยออก ถ้าทำบุญสม่ำเสมอแต่ว่าจิตในช่วงที่ไปนั้น ไม่หมองไม่ใสนะยังพอนึกได้
ครับ
จะมีคำถามคำตอบอะไรซึ่งเราควรจะศึกษาวอมๆไว้ก่อนเผื่อไปถึงนั้นถ้าท่านถามมาเราจะได้ตอบได้ถูก
ครับ
ศึกษาไว้ใครพร้อมที่จะไปก็มาศึกษากัน เราก็ต้องพูดให้เข้าทางของเราให้ได้นะ
ครับ
เวลาไปนั่นนะ นี่ เจ้าเคยทำอย่างนี้ไหม เคยครับแต่ ผมก็เคยทำอย่างนู้นด้วย
อ่า
อ่า เคยเป็นผู้นำบุญเคยนู่นเคยนี่อ่ะงั้นเปลี่ยนภาพเดี๋ยวจูงกันไปได้เรื่อยๆเลย หรือดูนี่ไปเสร็จ เจ้าเคยบวชพระไหม เคยบวชคนอื่น อะไรอย่างนี้
ครับ
หรือเคยเห็นคนอื่นบวชใช้ได้ อาเจ้านึกให้ดีๆสิ เนี่ย แล้วก็เห็นพระที่เดินผ่านมาไม่ตอนเช้าที่เขาบิณฑบาตนั่นนะ โอ้มาเยอะแยะเลยอจิตเริ่มอย่างนี้ไง ท่านก็จะจูงใจไปเรื่อยๆหวังจะช่วยแต่ถ้าบาปหนักๆก็พูดอะไรก็ไม่เคยเห็น
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมพระบิณฑบาตที่ผ่านผ่านมา ไม่เคยเห็นเห็นแต่นกพิมิน บินผ่านอไปนู่นอีก มันอย่างนี้ พญายมราชสั่งลงโทษเลย คือภาพบุญไม่ค่อยมีมีแต่ภาพบาปปรากฏเกิดขึ้น ก็จะสั่งลงโทษ เอาไป ลงนรกยมโลก ยมโลกนี่ยังโทษเบาก็ถือเป็นลหุโทษนะเบากว่าอุสธนรกขุมบริวาร ทรมานน้อยกว่า และเบากว่ามหานรกมาก นี่แล้วก็จะฉุดกระชากลากตัวกันไป โดยไม่มีความสงสารอะไรเลย นี่ลากคอกันเลยเอาโซ่คล้องคอลากกัน ลากกันออกไปเลย ฉุดกันไปเลยมันจะมีทางออกประตูนี้อยู่ข้างๆห้องนั่นแหละ ทางลงก็มีเจ้าหน้าที่ยืนเรียงราย ประติมากรรมนี่อาวุธคบเพลิงเนี่ย อือหือ ทั้งทุบทั้งถองทั้งอะไรอยู่ในนี้ อันนี้เป็นถนนเชื่อมระหว่าง โรงวินิจฉัยหลังหนึ่งไปอีกหลังหนึ่ง มันจะมีประตูออกมาเชื่อมกัน นี่ออกมาก่อนแล้ว ออกมาจากอีกโรงหนึ่ง ถนนนี้เชื่อมระหว่างสองอาคารและเชื่อมถนนวงแหวน ที่เห็นไฟไกลๆเนี่ย วงแหวนรอบไปที่จะเอาไปลงโทษเนี่ย นี่ผลักออกมาเป็นชุดๆเลยเนี่ยทั้งถีบทั้งถองสารพัดเลย เยอะแยะไปหมดเลย เยอะ มาแล้วมายืนอยู่บนถนนวงแหวน ถนนวงแหวน ที่บนรอบ รอบหุบ ซึ่งในนี้จะเป็นแอ่งกระทะ ไฟลุกโชน เนี่ยลากมาจากหลายอาคารทีเดียวจะมาบนถนนเนี่ย
ครับ
ซึ่งบนถนนเนี่ยจะมีทั้ง ผู้ที่จะไปสู่สุคติก็ใช้ถนนเส้นนี้
ครับอ๋อ
ไปสู่ทุคติก็ใช้เส้นนี้ ถนนวงแหวนมันจะแบ่งเป็นสองซีก คนละซีกกัน สองเลน เลนหนึ่งไปสู่สุคติอีกซีกหนึ่งเอาไปลงทัณฑ์ เพราะนั้นผู้ที่ไปสู่สุคติก็เห็นพวกไปสู่ทุคติ เห็นแล้วก็เฉาเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ส่วนอีกทางนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะมองอะไรเลยเนี่ย ระหว่างทางนี่จะได้ยินเสียงโอดโอย มีทั้งเสียงทั้งแสงทั้งภาพทุบท้องกันอยู่เนี่ยอยู่ในนี้เลย แล้วก็ พอไปสุดขอบ นี่ เขาก็อึกลงไปเลยใช้อาวุธยาวปึกลงไป เพราะมันไม่ยอมลงกันนะไฟทางนั้น มันไม่ยอมลงเลยทั้งหญิงทั้งชายเลยนี่ ไม่มีเมตตากรุณาสุภาพสตรีนี่ก็ยังอึกลงไป
อ๋อ
นี่จับโยนกันลงไปเลย โยนกันลงไปข้างล่างเลย ผลักลงไปโยนลงไปยันลงไป
ครับ
เอาหอกแหลมแทงลงมึง เพราะเขาไม่สมัครใจลงกันทุกคนเลย
ครับ
และไม่น่าเชื่อแต่ก่อนพวกนี้เคยเป็นญาติกันนะเนี่ยตอนอยู่ในมนุษย์แต่กรรมต่างกัน พอไปตรงนี้แล้วก็ต่างคนต่างก็ต้องทำหน้าที่ลืมความเป็นญาติไปเลย
ครับ
มันตัดภพตัดชาติกันไปแล้วเนี่ยก็ต้องมาลุยกันเนี่ย ก็ลงมาก็มีลักษณะอย่างนี้ ลอยเลยเลี้ยวปลิวลงมาอย่างกับแมลงเม่าเข้ากองไฟ ในนั้นเนี่ยไฟจะลุกอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ยาวนานทีเดียว ตายเกิดตายเกิดอยู่ในนั้น และในนั้นเนี่ยจะมีทัณฑ์ทรมานที่หลากหลาย นี่แค่เป็นหนึ่งในยมโลกทั้งหลายนะ แล้วแต่ละยมโลกก็จะมีจุดเด่นๆอย่างที่นี้เราไปเน้นที่โลหะกุมพี หลุมนี่อย่าไปนึกว่าเล็กนะ
ครับ
ลงหุบมาเลยแหละ ลงมาเยอะแยะไฟ ร้อนแรงมากกว่าดวงอาทิตย์ นี่ดู ลอยกันลงไปเลยนะ ภาพการโยนลงหลุมด้านข้าง โยนกันลงไปอย่างนี้เลยทั้งหญิงทั้งชายโดนหมด โดนหมดแล้ว โยนลงไป นี่ภาพขยายการโยนลงหลุมด้านข้างนี่ภาพขยาย ขยายจะได้เห็นชัดๆโยนกันอย่างนี้แหละ โยนกันลงไป เนี่ยโยนลงมานี่ หมดสุภาพสตรีก็โดน โยนลงมาหมด นี่ ถึงก้นหลุม
อ่า
นี่เฉพาะที่ใกล้ผนังหินนะยังไม่ใช่อยู่ตรงกลางๆถ้าตรงกลางๆจะโดนหนัก ถ้าใกล้ๆก็โดนไม่ค่อยหนักโดนหอกโดนดาบโดนอะไรสารพัดทั้งร้อนทั้งเจ็บทั้งปวด ในเมืองมนุษย์เนี่ย ถ้าโดนแทงเนี่ยตายทีเดียวแต่ในนี้ตายหลายที ตายนับครั้งไม่ถ้วน นับครั้งก็ไม่ถ้วนเลยพอตายเกิดตายเกิดตายเกิดเกิดมาโดน ทรมานอีกอ้าวไฟเผาอีก เป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ลานก้นหลุม ลานก้นหลุมนี่ นี่แหละดูดีนะ นี่ใครที่จำเป็นจะต้องลงไปก็ศึกษาเอาไว้ ลองดู นี่โลหะกุมพี หม้อเหล่านี้มีหลายขนาดนี่ขนาดเล็ก โลหะกุมพีมันจะจมลงไปในดินแล้วมันจะโผล่ขึ้นมาตรงขอบนั่นแหละ เนี่ยหลากหลายเยอะแยะเลย ร้อน แล้วก็โดนกันทีนี่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปี
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ภาพขยายการพาตัวไปลงหม้อเหล็ก ต้องฉุดกระชากลากกันลงไปเลย
ครับ
ฉุดกันไปเลยแล้วเนี่ย ก็จะไปถึงไอ้หม้อเหล็กได้เนี่ย มันก็อยากไปหรอก แล้วในนั้นมันก็ร้อนด้วย ก็ต้องลากกันไปทุบท้องกันไปแทงกันไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็มาดูใกล้ๆภาพขยาย
อ๋อ
การลงทันในหม้อเหล็กนี่
อ๋อ
โยนลงไปแช่อย่างนี้นะ
อ๋อ
แน่นไปหมดเลย บางพวกโธ ร้อนก็ตะเกียกตะกายมาปากหม้อแล้วก็ยันอึกลงไปอีกไม่ไปเขาก็แทงเอา อย่างนี้ตลอดเวลาเลย ทุกข์ทรมานมากแต่เจ้าหน้าที่ก็อยู่นี่เขาไม่ร้อนหรอกนะเพราะเขาไม่มีกรรม ทีนี้ก็ มาดูภาพรวมของหม้อ
อ๋อ
ขนาดต่างๆนี่
อืม
หม้อ ในระดับล้าน คือสัตว์นรกเป็นล้านเลย
อ๋อ
อยู่เยียอยู่ในนั้นแหละ นี่หม้อหลักแสน อันเล็กลงมาหน่อย เราจะเห็นสัตว์นรกชัดเจนขึ้นเพราะหม้อมันเล็กลง หม้อในระดับหมื่นเห็นไหม หม้อหลักพัน นี่เราจะเห็นเนี่ยชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆหม้อ หลักร้อย ชัดขึ้น หม้อหลักสิบ
อืม
อืมเลือกเอานะ
อ่า
เลือกดูเลือกดู
ครับ ครับครับเลือก
ไม่ใช่เลือกไปอยู่
ครับ
หม้อ แบบเดียวอ่า
โอ้
อย่าลืมนี่ละหุโทษนะนี่โทษเบาที่สุดในยมโลก ยังไม่ใช่อุสธนรก ยังไม่ใช่มหานรก ทีนี้เราก็ดูว่า ภายในหม้อเนี่ย ความร้อนเนี่ย ของโลหะเหลวเนี่ยมัน พัด สัตว์นรกเนี่ยขึ้นอย่างไร เราก็เลือกหม้ออยู่ใบหนึ่งซึ่ง ขนาดจุไม่มากเท่าไหร่
ครับ
จุในระดับในหลักหมื่น เราก็ตัดข้างๆให้ดู
อ๋อ
นี่เราจะเห็นหม้อมันฝังลงไปในดินนี่โผล่เข้ามาหน่อยนี่
ครับ
จากปากหม้อกว่าจะวนไปถึงก้นหม้อเนี่ย ในพระคัมภีร์บอกบางหม้อนะ
ครับ
สามหมื่นปีถึงก้น ลอยขึ้นมาอีกสามหมื่นปีนี่ นี่เออสามหมื่นอีกสามหมื่น
โอ้โห
นี่นะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวระเบิดตุ้มตุ้มแบบภูเขาไฟ
อ๋อ
ลาวาเนี่ยตุ้มตุ้มตุ้ม
ครับ
ทีนี้ก็มาภาพ สัตว์นรกพยายามแหวกว่ายมาที่ขอบหม้อ แต่ถูกยันกลับไปเลยเนี่ยว่ายเข้ามาเลย อึกเข้าไปเลยเด้อ นี่หอกมั่งปีนก็ไม่ได้ก็ทุ่มลงไปเลยเนี่ย
ครับ
ก็จะมีอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเลย ปะโถมันร้อนเหลือเกินน่ะร้อนอันยาวนาน ถ้าพวกหมดกรรมจากหม้อใบนี้เนี่ยมันจะว่ายมาที่ขอบปากหม้อแล้วถูกดึงกันไปเจ้าหน้าที่ก็จะดึงกันไปเขาช่วยอ่าช่วยเห็นไหมพอหมดกรรมแล้วเนี่ยเขามีอารมณ์ช่วยเลยมันจะว่ายมาได้ว่ายมาอ่ะช่วยช่วยช่วยแต่ช่วยทำอะไรดูต่อ
อ๋อ
นี่ลากกันมาแล้วเนี่ยพามาหาผู้จัดการหม้อ มาดูบัญชีว่าหมดกรรมหรือยังถ้ายังไม่หมดควรจะเอาไปลงหม้อไหนอ่า
อ่า
เป็นไง
อ่า
ดูผู้จัดการหม้อรูปหล่อกับใครเพื่อน
โอ้โห
เพราะจะมีเครื่องประดับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีบัญชีที่ถืออยู่ นี่ก็มาก็ได้สบายกันมาสักหน่อยหนึ่งอ่านไปอ่านมาแล้วเห็นสมควรว่าต้องเอาไปลงอีกหม้อ
โอ้
อ่า นี่ผู้จัดการหม้อก็บอก ไป ต่อไป
โอ้
แล้วก็เลยลากคอกันไปเลยละไม่ให้เดินไปเองกลัวช้า
อ๋อ
นี่บอกไม่ไปเห็นไหมลากกันไปเลยแต่ ก่อนจะถึงหม้อดูกรรมแล้วว่าก่อนที่จะลงหม้อจะต้องทำอย่างนี้ก่อน ต้องผ่าท้องแล้วลากไส้ออกมาก่อน บางพวกก็สับ คือเหมือนเราเอาหมูมาแล้วเอาปังตอสับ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 รวมกันก่อนใส่หม้อ
อ๋อ
บางพวกมีกรรมอีกชนิดหนึ่งคือ ไม่ลากไส้แต่ตัดคอกันเลย
ว้าย
อ่า ความรู้สึกของสัตว์ในโลกนี่รู้สึกแม้คอขาดแล้วนะจะต่างจากมนุษย์ถ้ามนุษย์ ถ้าคอขาดตายเลย
ครับ
แต่อันนี้นี่คอขาดและความรู้สึกยังเป็นอยู่นะ เหมือนปลาเนี่ยที่ยังเป็นเป็นพอเราสับหัวนะเนื้อมันเต้นดุกดิกดุกดิก หรือ บางคนมีกรรมจะต้องทำอย่างนี้นี่ หั่นกันเลย
อ่า
นี่แขนก็สับเชาะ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 เป็นป้อง ตัวก็สับตัวเป็นท่อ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 นใส่ใส่กระเลียลาดกันไปเลย
อืม
อันนี้แผนกกอบโกยกันเข้าไป
อืม
นี่ ประเภทหนึ่งก็เอาต้องหามกันไป
ครับ
หัวไปทาง มีถาดแบกหัว
ครับ
แล้วเอาตัวไปด้วย อ่า
อ๋อ
นี่ผู้จัดการหม้อบอกโน่นเอาไปใส่หม้อโน่นต่อ นี่นี่เห็นไหม แล้วก็โยนลงไปในหม้ออีกใบหนึ่ง อืม โยนลงไปเลยเนี่ย แล้วไอ้ชิ้นส่วนเหล่านี้มันจะต่อมาเป็นตัวกันใหม่ แล้วก็อยู่ในหม้อแล้วก็พอมาเกาะขอบหม้อเขาก็ลากันไปทำแบบเดิมชั่วชะชั่วชะชั่วชะแล้วก็โยนลงมาใหม่แล้วมันก็มาต่อกันเอง จนกระทั่ง หมดกรรม ก็นำขึ้นมาใหม่ มาหาผู้จัดการ อย่าลืมว่า ช่วงระยะเวลาไม่ใช่หนึ่งวินาทีอย่างนี้นะ พันปีมั่ง
โอ้
หมื่นมั่ง
อืม
แสนมั่ง
ครับ
ล้านปีมนุษย์มั่งโดนชั่วชะชั่วชะแต่เอาให้ดูแค่วินาทีเดียวนี่ กว่าจะหมดกรรมมานั่งนี่ละหุโทษนะ
อื ม
ผู้จัดการก็ตัวตาดูอ้าวหมดแล้วนี่อ่า หมดกรรมก็หมดอารมณ์ทำโทษ ก็คุมมาเลย
อ๋อ ครับ
ตัวก็ใสขึ้นกว่าเดิม และก็มาที่เดิม
อ๋อ
โรงวินิจฉัย เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกเดินกันไป เข้าสู่ห้องโถง ห้องวินิจฉัย อย่าลืมว่าระยะเวลามันห่างกันนะ ดีไม่ดีผู้พิพากษาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วแล้วเขาไปเกิดแล้วตั้งนาน หรือพญายมราชกลับลงมาเป็นตัวเองอีก
โอ้โห
ก็ไม่แน่
โอ้โห
นี่กลับเข้ามา
ครับ
ระยะเวลาห่างกันนะลูกนะ
ครับ
ห่างกันมาก จะเป็นนึกว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วก็มานั่งคุกเข่าเปลือยกาย นี่มาพิจารณากัน พิจารณาอามานี่เจ้าก็ได้ขึ้นมาจากโลหะกุมพีมาแล้วเจ้าก็คงจะได้สำนึกแล้วนะว่าการทำกรรมไม่ดีกรรมชั่วเนี่ยแม้เพียงเล็กน้อยมันก็มีผลเป็นแสนแสนปีนี่ เนี่ย เจ้าต้องรู้ไว้นะ ผู้ที่เขาตัดสินเจ้าเนี่ยเขาไปเกิดแล้วเนี่ยส่วนเราเพิ่งลงมาใหม่
โอ้
หัวมาตัดสินเจ้ามันคนละคนกันลงเนอะคุยไปคุยมาเอาสุวรรณเลขาเปิดดูมีอีกไหมไม่มี เอาสุวรรณเลขาละเปิดดูสิ เคยทำบุญอะไรมามั่งนี่ สมัยนู้นหรือญาติเขาส่งบุญอะไรมาเนี่ยทีนี้สมมุติเกิดกรรมดีว่าภพนู้นชาตินู้นหรือชาติใดชาติหนึ่งหรือญาติเขาสร้างสิ่งนี้ สร้าง องค์พระขึ้นมาโอ้จิตเบิกบานทีเดียว นักโทษก็จะเปลี่ยนสภาพ มีเสื้อผ้า อันนี้ก็จะย้อนกลับไปสู่ภพของสุคติแล้ว เพราะฉะนั้นบาปแม้แต่นิดเดียวเนี่ยอย่าทำเลยนะลูกนะ
ครับ
ผลของบาปเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเราจะมีความทุกข์ทรมานมาก ใครที่เป็นผู้ร้ายปากแข็งไม่เชื่อนรกมีจริงนะ ศึกษาเอาไว้ ไม่มีกระเจ้ากันไปแต่ถ้ามันมีอตร อันตรายเจ็บตัวทีเดียว